俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 54 แล้วนะครับ กับการเล่นเซิร์ฟ 621 นะฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตพลังแล้วก็ต่างๆ นานา แล้วก็อัปเดตตะเวนทุ่งนานะครับ กิจกรรมระยะยาวของเรา แล้วก็จะมีข่าวดีสำหรับสายฟรีนะฮะ หรือว่าเติมน้อยนะฮะ ถ้าเติมเยอะไม่ต้องไปซีเรียสกับเขานะฮะ เราซีเรียสกับตรงสายฟรีเติมน้อยนะฮะ โอเค ไปข่าวอะไรเดี๋ยวเราไปอัปเดตพลังกันก่อนดีกว่านะฮะ โอเค ไป โอเค ตอนนี้อันดับพลังอยู่ของผมอยู่ที่ 66 นะครับ 4,040,000 ครับผม แล้วก็ผ่านด่านอยู่ที่ 26 เหมือนเดิมครับ ตัวละครสุดเก่งหล่นลงมาอยู่ที่อันดับ 83 แล้วนะฮะ แล้วก็กิลอยู่อันดับ 3 ครับ ลานประลองอยู่ที่ 94 ครับผม โดนเรียวไทม์วันนี้ยังไม่ได้ลงนะฮะ ลงไปแค่ไม่กี่รอบเอง ลงไปแค่ 3 รอบ น่าจะจำไม่ผิดนะฮะ ลงไป 3 รอบ แต้มอยู่ที่ 1,400 ครับ โอเค แล้วก็ตะเวนทุ่งนา ซึ่งผมทำภารกิจไปหมดแล้วนะฮะ ไปดูนี่ก่อน รับ ได้เพชรด้วย นี่ฮะ ได้เพชรได้โคมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มได้นะฮะ จะไม่ได้เหมือนกันทุกวัน ก็เราเหลือ เก็บเกี่ยวนี้ได้ 31 ครั้งแล้ว เดี๋ยวลงอีกสักครั้งหนึ่งให้มันเป็นเลขคู่ฮะ โอเค เป็น 32 ก็ลงไปเรื่อยๆ ส่วนหุ่นไล่กาพวกนี้ก็น่าจะ ได้โคมมงคลนะฮะ โคมขอพร โอเค แต้มอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับ โคมมงคลมี 9 อันครับ ยังไม่ได้ใช้ มี 9 อันก็คือ 900 แต้มนะฮะ ยังไม่ได้ใช้ ตอนนี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่ 4,000 ครับ ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกไม่นาน โอเค เรามาพูดกับข่าวดีของเราก่อนดีกว่าฮะ จริงๆมันไม่ใช่ข่าวดีหรอก ผมพูดไปเรื่อยแหละ คือโฆษณาฮะ การดูโฆษณาของสายฟรีนะฮะ มันจะปรับจาก 30 นาทีเป็น 60 นาทีแล้วนะฮะ เกือบทุกคลิปเลย ยกเว้นคนดวงดีนะครับ จะได้ 5 วิ โฆษณา 5 วินะฮะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้โฆษณากี่นาทีนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น 60 เพราะว่า ผมดูมา 60 ตลอดเลย 30 ไม่เจอแล้วนะฮะ โอเค 3 2 1 ไป โอเคนะฮะเพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะว่าเป็นโฆษณา 60 นาทีนะฮะ คือเป็นโฆษณา2เกมไปเลยทีเดียว รวมมัดรวมกันไปเลย <laughs> ค่อนข้างที่จะตลกนะฮะ โฆษณาอย่างนี้ โอเคเรามาอัพ กี่แต้มโอ้ขาดอีกเยอะเลย โอเคฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้แหละฮะ <laughs> มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้ ซึ่ง วันนี้นะภารกิจน่าจะทำหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลงอันนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะ ดาวม่วงผมอัพค่อนข้างน้อยนะฮะ 12อ่ะ ไหนๆก็มาละ ขอสีทองให้ผมหน่อยดิ กดฟรีไปก่อน1ครั้ง หยด ที่หยด ถึง 2,000 แต้มไป จะได้กรอบมาใส่ ต้อง 2,500 ด้วย <laughs> ต้อง 2,500 ด้วย มาดูกันว่าเราไปแลกมาหรือยัง เรายังไม่ได้แลกนะฮะ โอเค เรามาเปิดกันดูว่าเราจะได้สีทองกี่ชิ้นนะครับ ดวงเกลือๆอย่างเรา 3 2 1 ไป ทองจริงครับ การอัพดาวครับ อยากได้เป็นแบบการ์ดพวกนี้มากกว่า ไม่อยากได้การอัพดาว หู เป็นไง ดวงผมนี่สุดยอดปะ เพื่อนๆ เปิดยังไงให้ไม่เห็นทองสักอัน แล้วจะเอาพลังไหนมาดันจากไหนเนี่ย มีสปีดไหม สุดไว สุดไวขาดอะไรเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะฮะ 1 2 มีแล้ว 3 มีแล้ว ขาด 4 โอ้ นิดเดียวเอง ถ้ามี4มาก็จะได้เอาสุดไวไปใส่นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย